สบายดีทุกคนมือน้เฮากะสิมาฟ้อนในงานโรงเรียนนะทุกคนซึ่งว่าห้องไพลรินเองซ้อมมือเดียวซิรอดหรือบ่รอดนั้นกลมาเบิ่งนํกากนะันเนาะถือว่าจับจุดเลยเนาะทุกคนไปเบิ่งน้กากันสิเป็นเนวได้อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในงานก็นจะมีครูอาจารย์ครูฟึ้งัดนักห้องนักล้ำเพิ่นกลมาเตรียมครับเตรียมลำ ผู้ทาฟอนท่าสิงกะมีมากมายไก่กล่องทั้งกล่องสมกล่องเสียนะพี่น้องอันนี้กาเป็นของห้องพิลิณเองทีโอ,อไปฟอนนี่ก็คือเป็นมือแรกแหกหมานถือว่ามาเฮีย้ะถึกจับจูดฟอนละกะเพชรเลยทุกคนมาเบิ้ลน้ากัดว่าสิเป็นจังใดสีฟฟอนเข้ากันหรือพกเข้ากันพเพราะว่าเฮาซ่อมแคุ่่โมงเดี่ยวบ๊อดมือทุกคน ซอบปึ๊บเฮาก็ลงมาปั๊บอันนี้ก็เป็นบรรยากาศกองสมกองเสียของเฮานี่กะสีมีประมาณนี้เลยทุกคนบทฟ้อนบทเพลงบทลำกลับมาเบิรงนน้ำกันเนาะในเวลาหนึ่งชั่วโมงกะาว่าได้นะทุกคนบอดหนึ่งมื้อสำเนาทุกคนที่เป็นอย่างใดนั้นกลมาเบิรงนน้ำกันกัสีฟ้อนเข้ากันแน่พวกเข้ากันแน่กัตามสไตล์หนึ่งชั่วโมงที่ซ้อมน้ำกันทันเนาะทุกคนมามาเบิรงนน้ำกันเลย กะเป็นเวลาส่วงทีไพลินและกะมูรอคอยก็คือได้นบกรรมการนะทุกคนก็ได้เข้ามาเพราะว่าซ้อมหนึ่งสัโมงเองถือว่าได้สำาน่ถือว่าโอเคแล้วนทุกคนก็คือดีใจแหงและกับภูมิใจแหงเพราะว่าซ้อมบอ่หอดมือเนาะคุณผู้ชมไม่น่าเสียนะคุณผู้ชมไฟดับกระทันหันคุณผู้ชมคุณผู้ชมไฟดับคุณผู้ชม,ม,มไม่น่า ไฟดับคุณผูมเราจะฟ้อนใหม่หรือฟ้อนตโตมาดูกันตามหลังคุณผู้ชมคนลมก็จะร้องให้เอาไป้แคนี่คุณผู้ชมที่คจะได้กับการที่เกเป็นอยู่กับเขา เราบนได้รับอีนอนทะกคนเราเหงานอนนแหงอันนี้ก็คือกล่องเซียของไพลินเองะเราแี่ได้อามาพาคืนเพราะว่าผู้ดำเนินรายการของเราค่นมันเบ้าไปทั่วมันเบ้าไปเลย มีพูดถึกล้องให้ละมีคณะธรรมการ่าลาคนเองเสนอ์ารตื่นเต้นพอสมควรแล้วก็มีพุ้สาวทุแจกวาแกับก็ได้ราะว่เฮาโเม้นู์กับเนิงรายการเห็น้มังเห็ืนเยืนสโลสเลอยู่กับเขาทางด้านนั้นทุกคนนี่ซึมใสศอกแล้วแต่ว่าสงใจว่าซาเฮ่มาอีกวเราจะมาดูกันว่าจะได้คนต่อหรือพแค่นี้นะทุกคน นี่แหละทุกคนผู้ดำเนินลการของพารีงเองเนาะก็ว่าได้ไซ้ำหนีเนาะทุกคนก็คือเอาใยเกิดกะกะดังกะพารีก็ต้องขอโทษอีกเดีงเพราะว่าเขาต้องเอามาพาคืนหนึ่ทุกคนพารีสไม่เป็นบ้าเพราะเจ้าอยู่ทางด้านในทุกคนเลอร์มอสไกันแล้วนะคะนี่จะถือว่าแมนเสือสาวนูนเนาะทุกคนถือว่าเอกลักษณ์หนถือว่าวัฒนธรรมของเราเขาถือว่าเป็นระดักเงี้ยเนาะ ันนี้ก็คื <not S 1> อโตเปนนี้เองหลักอะนี่ก็คือขอว่าให้ว่าอาจารย์พีเอกฟังกดอน่าภายยังิ่งต่อกะไปติดตามในอีพีสองสำหรับอีพีนี้ขอตัวลาไปก่อนขอกลาวคำว่าสบาย